อุ้ย หก แต่งงานเถิดน้อง อืม เหมือนเดิม อืมอีกตัวหนึ่ง อีกไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง หวีหก อืม โอ้โหอีกตัวแรกกัดโคตรเซียนเลย เป็นหนึ่งตัวยังเหลืออีกตัวหนึ่งสามตัวหนึ่ง กัดเป็นฮันเตอร์วีหกครับผมปลาช่อนนะครับ รูปร่างของพี่โอเคครับ ฮันเตอร์วีหก ยกกันเพลินกับผมเอกกระเทาแล้วครับแจ๋วครับ วีหกหมายอย่างเงี้ย กัดหลุดไปตัวครับผม นึกว่าตื่นไปหมดแล้วยังเหลือตัวแก้วเยี่ยม วีหก